สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะ มาพบกับช่องสาวหวึ่งพารวยเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมงวดวันที่ 8 นะคะ พี่น้องจ๋าวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565 มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมเนาะเราก็จะมาดู ผลของวันที่ 7 กันก่อนนะคะ ว่ามากี่คู่เนาะพี่น้องจ๋า สำหรับของวันที่ 7 นะคะนอยเฉพาะกิจนะคะออก 214 ล่าง 47 นะคะ14 ไม่มีมี 41 นะคะ พี่น้องจ๋าตัวที่เน้นด้วยเนาะ เข้าตัวกลับนะคะ ส่วนล่าง 47 นะคะ ตาราง 4 มานะคะ พี่น้องจ๋าตัวเด่นทั้ง 4 ตัวนี้มาหมดเลยนะคะ สายวิ่งสายรูดเนาะก็จับใน 4 ตัวนี้นะคะ47 74 ไม่มีเนาะมีแต่ 73 72 นะคะ อันนี้ก็หลุดไปเนาะ ส่วนพิเศษนะคะ 490 มี 92 มา 90 เด้อพี่น้องจ๋าอันนี้ก็หลุดไปนะคะ ล่าง 39 เนาะ39 มาตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าตรงๆนะคะ ส่วนปกตินะคะ 958 นะคะ 58 ก็บ่มีเนาะมีแต่ 68 กับ 83 พี่น้องจ๋า แล้วก็ล่าง 42 เนาะ42 เข้าตารางนะคะ พี่น้องจ๋าอันนี้เข้าตารางเนาะตัวนี้หลุดไปนะคะ อันนี้มาตาราง แล้วก็ VIP นะคะ326 326 ตารางแตก 3 ตัวนะคะ พี่น้องจ๋า326 เนาะอันนี้เข้าทั้ง 3 ตัวนะคะ ส่วนล่าง 55 นะคะ 55 แอดก็ไม่มีเนาะก็หลุดไปนะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆที่ ตามฮานอยสูตรมัดรวมด้วยเนาะตัวเจาะแอดเข้าไป 2 คู่นะคะ แล้วก็ตารางเข้าไป ทั้ง 3 ตัวแล้วก็ 2 ตัวเนาะของนอยปกติเข้าล่าง 42 นะคะ ชุด VIP เข้า 3 ตัวเลยนะคะ พี่น้องจ๋า326 แล้วก็ 26 เนาะก็ยินดีด้วยนะคะ มาตามต่อกันของวันที่ 8 นะคะ ตามต่อกันของวันที่ 8 นะคะ อันนี้มัดรวมทั้ง4นอยเนาะพี่น้องจ๋าแอดก็พยายามที่จะลดให้เหลือน้อยตัวที่สุดนะคะ แต่ก็ไม่ได้ให้ตามทุกตัวเนาะพี่น้องจ๋า มีตั้ง4นอยนะคะ4นอยก็ นอยละ2ก็8แล้วนะคะ พี่น้องจ๋าอันนี้ก็ให้ไป12คู่เนาะกันไว้4คู่นะคะ เลือกตัวที่ชอบเนาะพี่น้องจ๋าค่อยไปกลับนะคะ วันที่ 8 นะคะ ก่อนไปรับชมแล้วก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าแอดเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนนะคะ คำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ถ้ามากกะจังตามเนาะพี่น้องจ๋าถ้าบ่มากกะปล่อยผ่านเนาะ มาดูตัวเด่นในตารางนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดที่จะนำไปวิ่งไปรูดได้นะคะ แอดก็จะมี 4 มี 1 นะคะ มี 6 แล้วก็มี 0 นะคะสายวิ่งสายรูดเนาะถ้าชอบก็นำไปวิ่งไปรูดได้นะคะทั้ง 4 ตัวเลยนะคะ หรือว่าจะนำแค่ 4 กับ 6 ไปวิ่งไปรูดก็ได้นะคะ มาดูตัวที่แอดจับคู่มาเนาะที่ทำออกมาได้นะคะ ก็จะมี 6 7 8 4 นะคะ49 นะคะ 46 จัดในตารางนะคะพี่น้องจ๋า46 เนาะ1001 ตารางเราก็มีนะคะ 32 ตอนแรกแอดเจาะออกมาก็มี 1001 นะคะตารางมีแล้วแอดไม่ให้นะคะพี่น้องจะเอาในตารางเด้อสำหรับ 10 นะคะอันนี้มันชนกันนะคะ74 นะคะ 80 นะคะ วันนี้สีมาเยอะหน่อยนะคะพี่น้องจ๋า ส่วนชุดกันนะคะ ลืม 20 นะคะพี่น้องจ๋า ลืม 20 แล้วก็ สักครู่นะคะ แอดกำลังเหมือนกับตัวเลขแป๊บหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋ากลัวให้ไม่ครบเนาะเดี๋ยวแอดเช็คก่อนนะคะล่างไว้แล้วเนาะ49 32โอ้แอดเขียน38448 ลืม54นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมีการเบิ้ลด้วยนะคะพี่น้องจ๋าจะมีการเบิ้ลเพิ่มนะคะ ชุดกันนะคะจะมี15 53นะคะ เดี๋ยวเอากันเบิ้ลมาใส่แทนเนาะพี่น้องจ๋าถ้าให้กันเบิ้ลต่างหาก อันนี้ต่างหากก็จะหลายตัวเกินไปนะคะก็จะมี22 44แล้วก็11นะคะ เดี๋ยวแอดจะเน้นตัวที่ชอบให้นะคะพี่น้องจ๋า สำหรับสายวิ่งสายรูดอย่าลืมนะคะ4กับ6เด้อถ้าไม่ชอบ4กับ6ก็สามารถนำ1กับ0ไปวิ่งไปรูดได้นะคะ สำหรับตัวที่แอดชอบนะคะก็คือ67 67อย่าลืมกลับหัวเป็น97ด้วยเด้อ6กับ9ตัวเดียวกันนะคะแอดก็เขียนให้ตลอดนะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็49นะคะ20 32 54นะคะ ส่วนชุดกันเนาะ แอดชอบ15แล้วก็44นะคะพี่น้องจ๋าถ้าชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้เพื่อไปเป็นแนวทางนะคะย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปนะคะ ก่อนออกไปนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะพี่น้องจ๋าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาแอดลงนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนเด้อพี่น้องจ๋าไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ